นี่เดี๋ยวพี่ฟุกเขาก็กัดเอาพาเพลิน แหละไปอีกแล้วไปอีกแล้วมานี่ เออเห็นไหมเขาไปกับลุงแล้วกาแฟไหนบอกว่าผอมลงไง ไปไหนแล้วพาเพลินอ่ะ พาเพลิน โอ๊ยมานี่มานี่มานี่ มานี่เร็ว พาเพลิน ไปเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กิน มานี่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 ก่อนมานี่ก่อนไหนพี่ฟุกไปยังพี่ฟุกไปยัง มานี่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  ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน ไปกาแฟไปเล่นกับน้องนู่นไป มานี่นี่ป้ามีอันนี้ให้นะแป๊บนึง พี่เจียวก็ฝากมาให้นี่มาเร็วๆของกาแฟเนี่ยมา อ่ะ นี่ นี่เห็นไหมนี่ นี่พี่เจียวเขาฝากมาให้เนี่ยเต็มเลยเห็นเปล่าเนี่ยของหนูทั้งนั้น เห็นเปล่านี่มีทั้งไก่โอมีทั้งไก่อบเนี่ยวิตามินด้วยวิตามินของพี่กิ๊กเขาส่งมาให้ด้วยเนี่ยเห็นไหม เต็มเลย แล้วจะผอมไหมเนี่ยจะผอมไหม วันนี้ไปหาหมอพี่หมอด่าแน่เลย พาเพื่อนไปไหนอ้าวนะไปไม่ตามป้าไปนู่น เอามานี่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 โชว์หน่อยนะอันเนี้ยพี่เจียวเขาฝากมาให้กาแฟ เนี่ยมีไก่โอ๊ก3ตัวแต่ว่าแม่โอ๋ตอนไปแล้วให้พาเพลินตัวหนึ่งนี่มีไก่ อบมาเนี่ยเห็นไหมนี่นี่นี่ สีเดียวกับมึงเลยกาแฟ เต็มเลย เนี่ยของพี่เจียวเขาส่งมาให้รู้เปล่า เขาฝากมาให้แต่พัทยานู่นน่ะ ไปสิกระโดดกันสิเอาสิ แล้วเอาแล้วป้าเครื่องติดละ เครื่องติดแล้ว เครื่องติดแล้วเนี่ย เครื่องติดแล้วเว้ย <laughs>